ครับครับสวัสดีครับ นี่ก็ พาพี่น้องมาเบิ่งครับเพิ่นฉาบปูนครับ อันนี้ก็ จ้างเพิ่นให้มาซอยฉาบ ปูนฉาบกำแพงครับเฮ็ดกำแพงครับ ฉาบผนังครับ มื้อนี้ก็ เฮ็ดคนเดียวบ่ได้ไหวครับต้องจ้างเพิ่นมาซอย สามคนครับ เฮ็ดก็สี่คนกับเจ้าของนี่ครับพี่น้อง ครับ ทางพี่ก็ขึ้นไว้ขึ้นไว้ก่อนครับแต่บ่ทันได้ให้เต็มดอกครับ เพราะว่ามันหนาแห้งครับพี่น้อง หนาเกือบ สามเส้นพุ่นครับ อันนี้ก็ ทางพี่ก็ขึ้นไว้ขึ้นไว้ก่อนครับ เฮ็ดกำแพงข้างบ้านเนี่ยครับ ทางพี่ก็ แต่งแล้วครับเริ่มรอบสองแล้วครับรอบสองรอบสามแล้วว่านี่
ซ้ำโซ่
ขึ้นปูนครับ
มาหมดแล้วมันตัด
สามรอบสาม
นี่ครับ
ซ้ำโซ่ก็ไม่โตเลย
แล้ว
มีแต่สร้างใหญ่เลยครับพี่น้อง
อ้วนนิดเดียว
มีแต่มือฉมังเลยครับนี่มื้อนี้จ้างมาเฮ็ดมื้อนี้ครับ
จะสร้างนอกบ้าน
นี่เนี่ยคือนี่ก็คือหัวหน้าสร้างนะครับครับพี่ เรื่องฉาบปูนนี่ เอาไว้ครับ
บ่เลี้ยวบ่เลิกบ่
อืม บ่ไล่บ่เลิกเลยครับเนี่ยสร้าง
บ่ไรบ่เลย เพราะว่ามันบ่แล้ว มันบ่แห้ง
นี่ ก็ธรรมดาเฮ็ดงานปูนนี่ยากครับกัน
โอ้
ขึ้นไว้แล้วก็
โดยเฉพาะงานฉาบนี่
กันว่าบ่แล้วก็เลิกบ่ได้ สิปล่อยไว้ก็บ่ได้ ต้องเฮ็ดมันแล้ว สองทุ่มสามทุ่มก็ต้องเฮ็ด บ่คืองานใหม่ล่ะครับงานใหม่ก็ อยากเลิกตอนใดก็ได้ เพราะว่ามันบ่ฮู้แข็ง งานปูนนี่ก็ต้อง ต้องเร่งมือนำครับเมื่อย ครับ เพื่อขึ้นไว้หลายๆเฮ็ดย้านเฮ็ดบ่ทันก็แดดออกมาก็ ต้องเร่ง ก็บ่คืองานใหม่ครับงานใหม่ม่วนครับ ครับเออปูนี่ มันลื่นดีว่ะ
ลื่นอยู่ครับมันเฉะ
เออ
นี่มันหมาดเนียน
มันก็เกี่ยวผู้ชำนาญงานนำครับบ่แม่นว่า คันผู้เฮ็ดบ่เป็นก็ ก็บ่ลื่นเลยละ
ปัดได้แล้ว กันพร้อมเลย อู้หูหู เหนียว สร้างเทนะสร้างฟอร์ม
สร้างแท้ สร้างแท้ มันเขียวย่องเลยว่ะ
ยังยุ่ง รอปั้น
อืม ตอนนี้ก็ ให้มันแห้งจักหน่อยก็สิรอปั่นครับ ปั่นละลงโฟมโอ้แล้ว ลงอะไรก็ห้องน้ำ
ลงตรงไหน
อืมก็แล้วครับ ครับอันนี้ก็เป็นเพื่อนหลังน้อยครับหน้าบ้านนะครับ ก็ ฉาบแล้วมื้อวานครับเหมือน ให้คุณฉาบได้สองมื้อแหละครับ มือแล้วแล้ว ตอนนี้ก็ให้เพิ่นฉาบกำแพงต่อเลยครับเป็นก่อไว้ นี่ก็ประตูก็ ร้อยแปดสิบครับ ประตูใหญ่ครับ สองบานนะครับบานละเก้าสิบครับเฮ็ด ประตูใหญ่ ครับยังหลายอยู่ครับพี่น้องยัง ยังอีกปูกระเบื้องสีฟ้าครับ นำไปข้างในครับพี่น้อง เฮ็ดหนึ่งห้องครับ ห้อง สี่เมตรครับพี่น้อง สี่คูณสี่แหละครับ ครับ ใส่ หน้าต่างครับหน้าต่างกระจกครับ สองเมตรครับ ใหญ่สองเมตร สูงก็ร้อยสิบครับ เมตรสิบเซนครับสามบานครับ หน้าต่างกระจก
อิหยัง อยากเฮ็ดคิดสูตรเลย
ขั้นบ่
ฮะ ตานมันขึ้นเท่านี้ มันดูดแห้งจะเสียได้อ่ะคุณ ตัวเขาขึ้นไวเลยนี่
เออ มันเป็นปูนเก่าแห้งมัน นักนะ
ปูนเสีย ได้ล่างออกตากแดดก่อน
อืมอะไรตากแดดอัน
ล่างตากแดดไว้ก่อน
เอาอันนี้ละ
คนลูกสาดซุ่มแล้วซ้ำ
โอ้บ่ได้ดอกรุ่นนี้บ่ได้
ชักลายชัก
ทำมือคนนี้ แล้ว
คือยังเป็นจังซี่วะ กดแห้งโพด แตก
มันปุ่นมันแล้วจะไปกดแห้งนี้